สบายดีทุกๆท่าน หลังจากที่บ่ได้พบได้พ้อกันหลายมื้อหลายวัน มื้อนี้เฮาก็ได้มาพบกันอีก และได้มาบรรยายธรรมต่อ ธรรมะจากพระสูตรในหัวข้อ บุพกรรมของท่านพยศ ในเรื่องราวของท่านพยศนี้ ก็ต้องย้อนไปในสมัยขององค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีนามว่าพระกสพพุทธพล ซึ่งในสมัยนั้นก็ได้มีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่ง ได้ทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อสาธารณะ นั่นก็คือกลุ่มของท่านพยศกับเพื่อนทั้งหมด ห้าสิบห้า คน พร้อมด้วยภรรยาของเพิ่น สำหรับกลุ่มของท่านพยศนี้ เพิ่นจะทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อสาธารณะ นั่นก็คือรับเผาศพคนที่ลำบากยากจน คนบ่มีญาติพี่น้อง เพิ่นสิรับผิดชอบเผาศพผู้ที่ไร้ญาติขาดมิตร ลำบากยากจนบ่มีเงินทำพิธีเผาศพ ส่วนคนรวยเศรษฐีมหาเศรษฐี กลุ่มนี้แม่นบ่เกี่ยวกับกลุ่มของท่านพยศ และอยู่มาวันหนึ่งในขณะที่ท่านพยศและเพื่อนๆพร้อมโดยครอบครัวกำลังรับประทานอาหารอยู่ และในขณะนั้นก็ได้มีศพของหญิงท้องแก่ผู้หนึ่งกำลังไหลน้ำมาในท่าน้ำ พอชาวบ้านเห็นก็ได้นำเอาศพของหญิงท้องแก่ผู้นั้นขึ้นมาไว้ที่ท่าน้ำ แล้วก็ไปเอิ้นท่านพยศพร้อมโดยคณะว่าท่านพยศในขณะนี้ได้มีศพหญิงท้องแก่ไหลน้ำมาพวกข้าพเจ้าได้เอาขึ้นไปไว้ให้อยู่ท่าน้ำแล้ว หลังจากนั้นท่านพยศกับคณะของท่านก็พากันออกไปเตรียมสำหรับเผาศพหญิงท้องแก่ผู้นั้น เตรียมฟืนใส่กะพอประมาณตามที่เคยกะไว้ที่ผ่านมาว่าใส่ประมาณใดศพจึงไหม้ พอเกี่ยมฟืนเกี่ยมพิสังเรียบร้อยเอาศพนำขึ้นไปเผา แล้วหลังจากนั้นท่านพยศพร้อมด้วยคณะก็กลับเข้ามากินข้าวต่อ แล้วหลังจากนั้นศพหญิงท้องแก่ที่ท่านพยศกับคณะได้เผานั้นก็ไหม้บ่หมดเนื่องจากว่าเป็นศพที่ไหลมาตามน้ำ ศพนั้นจะกลืนน้ำเข้าไปหลาย ซึ่งปกติแล้วเพิ่นก็จะกำหนดได้ถูกต้อง จะกำหนดฟืนใส่ว่าจะใส่ขนาดเท่าใดก็พอดีไหม้หมด แต่มื้อนี้บังเอิญหญิงท้องแก่ผู้นั้นได้ไหลน้ำมา จึงเฮ็ดให้ไหม้บ่หมด ชาวบ้านจึงได้มาตามท่านพยศว่า ศพที่ท่านได้เผาหันไหม้บ่หมดเด้อไปเบิ่งคืนใหม่ว่า พอท่านพยศเพิ่นไปฮอดเพิ่นก็ได้ตัดไม้เสียมให้มันแหลม แล้วเพิ่นก็เอาไปแทงศพบริเวณท้องส่วนที่มันบ่ไหม้ พอหลังจากแทงแล้ว พวกน้ำ พวกน้ำยางเหลือง พวกน้ำเลือดน้ำหนองต่างๆมันก็ไหลออกมา พอท่านพยศเห็นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่หลั่งไหลออกมาจากศพหญิงท้องแก่ผู้นั้น เพิ่นก็เห็นได้ถึงความสกปรกของร่างกาย จากนั้นก็เกิดนิพพิทายาน เกิดความเบื่อหน่ายในร่างกายว่าร่างกายของคนเฮามันสกปรกถึงเพียงนี้พุ้นบ่ ที่แท้ร่างกายมันก็ดูดีดูงาม น่าเบิ่งน่าชมเพียงแต่หนังกำพร้าภายนอกเท่านั้น ส่วนทางในมันก็บ่ต่างหยังกับถุงอุจจาระปัสสาวะที่เต็มไปด้วยความสกปรก พอเพิ่นเห็นดังนั้น เพิ่นก็เอิ้นพ่อเอิ้นแม่เอิ้นภรรยา และเอิ้นหมู่ทั้งห้าสิบห้าคนมาเบิ่งน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำเลือดต่างๆที่มันไหลออกมาจากร่างกายของหญิงท้องแก่ผู้นั้น พอบรรดาครอบครัวและเพื่อนๆทั้งห้าสิบห้าคน ได้มาเบิ่งพิจารณาสิ่งสกปรกน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำเลือดต่างๆที่มันหลั่งไหลออกมาจากศพนั้น คนทั้งหมดก็พากันเกิดความเบื่อหน่ายในร่างกาย เกิดนิพพิทายานคือกันทั้งหมด ฮู้ถึงความสกปรกของร่างกาย แต่ยังบ่ทันเต็มที่ ยังอยู่กับลูกกับเมีย ยังดูแลลูกเมียไปตามหน้าที่ แต่ว่าบ่หลงไหลร่างกายคือแต่ก่อน ย่างไปย่างมาทำมาหากินเห็นคน เดินไปเดินมา กาคิดอยู่เสมอว่าร่างกายข้างในมันสกปรกคือกันหมด ดังที่เฮาเห็นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง สิ่งสกปรกที่มันหลั่งไหลออกมาจากหญิงท้องแก่ผู้นั้นเพิ่นก็สิรำลึกอยู่เสมอว่าร่างกายของผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดี มันมีสภาพที่สกปรกคือกันหมด ซึ่งภายในใจของท่านพยศเพิ่นก็สิรำลึกนึกถึงความสกปรกของร่างกายอยู่เสมอ และเนื่องด้วยความดีจากการเป็นสัปเหร่อสาธารณะที่นักไปด้วยพรหมวิหารสี่คือความเมตตา ก็ทำให้ท่านพยศและคณะทั้งหมดตายจากความเป็นคน กลับไปเกิดอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลก พอการเวลาผ่านไป ถึงยุคของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันลงมาตรัสรู้ คณะของท่านพยศทั้งหมดก็หมดวาระจากความเป็นเทวดาก็ได้ลงมาเกิดอยู่เมืองมนุษย์ และเนื่องด้วยอำนาจของความเมตตา จึงทำให้ท่านพยศพร้อมด้วยคณะลงมาเกิดเป็นเศรษฐีทั้งหมด พอลงมาเกิดเป็นเศรษฐีอยู่เมืองมนุษย์ พ่อก็ได้มาเป็นพ่อแม่ก็ได้มาเป็นแม่ ภรรยาก็มาเป็นภรรยา ส่วนท่านพยศก็มีนามว่าทัญญัสสะ ซึ่งทัญญัสสะนี้เป็นลูกชายของเศรษฐี มีบ้านสามฤดูกาลที่เหมาะ ฤดูฝนก็เหมาะแก่ฤดูฝน ฤดูหนาวก็เหมาะแก่ฤดูหนาว ฤดูร้อนก็เหมาะแก่ฤดูร้อน และนอกจากนี้ก็ยังมีภรรยาและสาวๆเป็นบริวารรับใช้ คอยบำรุงบำเรอให้ความสุข แต่เนื่องด้วยอำนาจนิพพิทยานเดิม มีคืนหนึ่งท่านยัสสะเพิ่นตื่นขึ้นมาในกลางดึกก็เกิดความเบื่อหน่ายหญิงสาวทั้งหมดที่คอยปฏิบัติรับใช้เพิ่นที่นอนละเกะละกะอยู่ จากนั้นเพิ่นก็เดินออกจากบ้าน ถือเกิบถือรองเท้าได้แล้วก็ย่างไปพร้อมกับจมไปว่าอยู่ที่นี้วุ่นวายเนาะ ที่นี้ขัดข้องเนาะ จมไปแบบนั้น แล้วในขณะนั้นตอนเช้ามืด พระพุทธเจ้าเพิ่นกำลังเดินจงกรมอยู่ แล้วได้ยินเสียงของท่านยัสสะจมไปตามทางว่า ที่นี่วุ่นวายเนาะ ที่นี่ขัดข้องเนาะ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยตอบไปว่า ยัสสะ ที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง เจ้าจงมาที่นี่เถอะ หลังจากนั้นท่านยัสสะก็ได้ยินพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง จากนั้นท่านยัสสะจึงได้แวะเข้าไปหา พอเข้าไปแล้วท่านยัสสะตอนนั้นก็บ่ฮู้ว่าเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าในขณะนั้นเพิ่นเพิ่งตรัสรู้ใหม่ แต่ด้วยนิสัยกิริยามารยาทที่เรียบร้อยของเพิ่น เนื่องจากเป็นลูกของมหาเศรษฐี พอเข้าไปถึงแล้วเพิ่นก็ปลดเกิบไว้ แล้วจึงเข้าไปหาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นพระองค์ก็ได้เทศน์ตามความรู้ตามบุญบารมีเดิมของท่านยัสสะ ว่าควรเทศน์ข้อใดท่านยัสสะจึงจะบรรลุธรรม ทั้งนี้เนื่องด้วยนิพพิทยานเดิมของท่านยัสสะ ที่เคยพิจารณาความสกปรกของซากศพมาก่อน พอได้ฟังเทศน์ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงจบเดียวก็เฮ็ดให้ท่านยัสสะบรรลุธรรมเป็นโสดาปัตติผล พอแจ้งมาพ่อแม่ของท่านยัสสะก็ตามหาบ่เห็น หลังจากนั้นก็เกิดความกังวลและก็แยกย้ายกันไปตามหา พ่อก็ไปทางหนึ่งแม่ก็ไปทางหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นด้วยอำนาจบุญบารมีที่จะสามารถเฮ็ดให้พ่อของเพิ่นบรรลุธรรม จึงดลให้เพิ่นเดินไปในทางที่ท่านยัสสะไป ที่จะเป็นสาเหตุให้ได้พบกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าถ้าผู้ใดตกอยู่ในค่ายพยานของพระพุทธเจ้าแล้ว จะบ่ต้องนิมนต์เพิ่นสิไปเอง เพิ่นสิไปเทศน์สงเคราะห์เอง ดังที่พระองค์ท่านได้มาดักรอท่านยัสสะและพ่อของเพิ่นเป็นต้น พอพ่อของท่านยัสสะเดินทางมาไกลสิฮอดพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ก็ได้นิรมิตให้พ่อของเพิ่นบ่เห็นท่านยัสสะ แล้วหลังจากนั้นเพิ่นก็ได้แวะเข้าไปถามพระพุทธเจ้าที่เพิ่นกำลังเดินจงกรมอยู่ ซึ่งในขณะนั้นพ่อของท่านยัสสะก็บ่ฮู้คือกันว่านั่นเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าเวลานั้นเพิ่นเพิ่งได้ตรัสรู้ใหม่ จากนั้นก็ได้เข้าไปถามพระพุทธเจ้าว่าได้เห็นยัสสะลูกของเพิ่นได้ผ่านมาทางนี้บ่ พ่อของเพิ่นได้ถามพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นก็ได้ตรัสว่า ดูก่อนบุรุษผู้เจริญ มาฟังเทศน์ก่อนดีกว่าเถอะ ส่วนลูกของท่านค่อยตามหาทีหลัง พอพ่อของท่านยัสสะเข้าไปหาพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ได้เทศน์ พอได้ฟังเทศน์จบเดียว พ่อของท่านยัสสะก็บรรลุธรรมเป็นโสดาปัตติผล และท่านยัสสะที่ได้ฟังเทศน์รอบสอง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เทศน์โปรดบิดาของเพิ่นนั้น ก็เห็นให้ท่านยัสสะบรรลุธรรมเป็นอรหัตผลในขณะนั้น แล้วหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้คลายฤทธิ์เฮ็ดให้สองพ่อลูกเห็นกัน หลังจากนั้นพ่อของท่านยัสสะก็เลยกล่าวกับลูกว่า ยัสสะลูกจงกลับบ้านเถอะ แม่ของเจ้ากำลังฮ้องไห้ทุกข์ตามหาลูกอยู่ ท่านยัสสะที่เป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านก็เลยมองหน้าพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่า ตอนนี้ยัสสะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหัตผลแล้ว ซึ่งบ่สามารถกลับไปครองเฮือนได้อีก หลังจากนั้นพ่อที่รู้ว่าลูกบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วก็ดีใจ แล้วก็กล่าวโมทนาในบุญบารมีของท่านยัสสะ แล้วก็นิมนต์พระพุทธเจ้ากับท่านยัสสะให้ไปรับภัตตาหารอยู่บ้านในเช้าวันนี้ แล้วหลังจากนั้นเพิ่นก็ลากลับบ้านก่อน พอบิดาของท่านยัสสะกลับบ้านแล้ว ท่านยัสสะก็ได้ขอบวชกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าเอหิภิกขุ คือเจ้าจงเป็นภิกขุมาเถิด แล้วหลังจากนั้นพระไตรจีวรพร้อมด้วยฤทธิ์ก็ลอยมาสวมกายของท่านยัสสะ การบวชกับพระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาล พระองค์จะรู้ว่าท่านผู้นี้ในอดีตชาติเคยทำบุญด้วยพระไตรจีวรมาหรือบ่ ถ้าเคยทำบุญด้วยพระไตรจีวรมา เวลาบรรลุธรรมแล้วขอบวชกับเพิ่น เพิ่นก็จะกล่าวคำว่าเอหิภิกขุ พอกล่าวอย่างนั้นแล้ว พระไตรจีวรพร้อมด้วยฤทธิ์ก็จะลอยมาสวมกายโดยทันที ถ้าผู้ใดบ่เคยทำบุญด้วยพระไตรจีวรมา เวลาฟังเทศน์จากพระพุทธเจ้าได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว หลังจากขอบวชกับพระพุทธเจ้า พระองค์ก็จะตรัสว่าให้ไปหาพระไตรจีวรมาก่อน พอไปหาพระไตรจีวร แล้วก็จะถูกนางยักขินีปลอมเป็นงัวเป็นควายมาขวิดแล้วก็ละสังขารเข้านิพพานเลย เพราะว่าการบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในเพศของฆราวาสจะอยู่ได้เพียงแต่บ่เกินวันรุ่งขึ้นเท่านั้น ก็จะละสังขารเข้านิพพาน จะบ่สามารถอยู่ได้สามวันเจ็ดวันแต่อย่างใด คราวนี้มากล่าวถึงเรื่องราวของท่านยสะต่อ หลังจากบิดาเพิ่นได้นิมนต์พระพุทธเจ้ากับท่านยสะไปรับภัตตาหารในเช้าของวันนี้ หลังจากพระพุทธเจ้าไปฮอดบ้านเพิ่นแล้ว ก็ได้เทศสงเคราะห์ครอบครัวของพ่อแม่ท่านยสะ ดังนั้นจึงทำให้มารดาและอดีตภรรยาของท่านยสะได้บรรลุธรรมเป็นโสดาปัตติผลในเวลานั้น ส่วนสหายของท่านยสะทั้งห้าสิบห้าคน พอได้รับข่าวว่าท่านยสะบวชแล้ว ก็พากันตามออกบวชหมดทั้งห้าสิบห้าคน แล้วพอได้สดับฟังคำเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็เห็นให้พระสงฆ์ทั้งห้าสิบห้าท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหัตผลทั้งหมด นี่แหละทุกท่านคืออานิสงส์ของเมตตาบารมีของท่านพยศและคณะของท่าน ที่เพิ่นได้เป็นสัปเหร่อสาธารณะในศาสตร์ที่เป็นท่านพยศ เพราะอาศัยความเมตตาเพิ่นจึงเลือกที่จะเป็นสัปเหร่อสาธารณะ สงเคราะห์ศพที่ลำบากยากจนไร้ญาติขาดมิตร บ่มีเงินจ้างทำศพ ท่านพยศนี้จะรับผิดชอบ และอานิสงส์อย่างที่สองก็คือที่เพิ่นพิจารณาความสกปรกของร่างกาย ในคราวที่เพิ่นเห็นน้ำเหลืองน้ำหนองไหลออกมาจากซากศพหญิงท้องแก่ แล้วทำให้เกิดนิพพิทาญาณ เกิดความเบื่อหน่ายในร่างกาย เห็นความสกปรกของร่างกาย ติดอยู่ในใจเพิ่นตลอดเวลา แต่ยังบ่ทันถึงขั้นสูงสุด โดยอานิสงส์นี้เวลาเพิ่นมาเกิดเป็นท่านยสะ ได้พบกับพระพุทธเจ้า เวลาเพิ่นเทศน์ตื่มซ้ำข้อเก่า ตามที่เคยได้สัมผัสมาในศาสตร์ก่อน ก็จะเฮ็ดให้สามารถบรรลุธรรมเป็นพระโสดาปัตติผลอย่างไว พอฟังซ้ำอีกรอบสอง ก็เฮ็ดให้ท่านบรรลุเป็นพระอรหัตผล พร้อมด้วยพ่อแม่ภรรยาก็บรรลุธรรมตามๆกัน และเพื่อนทั้งห้าสิบห้าคนออกบวชก็บรรลุเป็นอรหัตผลคือกันทั้งหมด นี่แหละทุกท่านคืออานิสงส์ของการพิจารณาใคร่ครวญธรรมะข้อใดข้อหนึ่ง ตามที่เฮามักตามจริตของเฮา ให้มันใคร่ครวญเข้าไว้ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันถึงนิพพาน ถ้าพระพุทธเจ้าลงมาตรัสรู้ได้พบกับพระพุทธเจ้า ท่านก็จะเทศข้อเก่าที่เฮาได้เคยสัมผัสมา แล้วก็สิเฮ็ดให้เฮาบรรลุธรรมอย่างเช่นท่านยสะ พร้อมโดยครอบครัวและคณะของท่าน มาถึงนี้ เรื่องราวบุพกรรมของท่านพยศก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะทุกท่าน เดี๋ยวมื้อหน้าจะต่อเรื่องใหม่